ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกซึ่งคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล บรรดาศิษย์เก่าศิริราช ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้ร่วมใจกันสร้างพระราชานุสาวรีย์ขึ้น เพื่อน้อมเกล้าถวายความกตัญญูกตเวที และเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณ พระรูปหล่อด้วยโลหะสำริด ขนาดสูงกว่าพระองค์จริงเล็กน้อย ความสูง สอง เมตร ประทับพระเก้าอี้ ฉลองพระองค์ครุย พระหัตถ์วางบนตำราแพทย์ ซึ่งตั้งบนพระเพลา ประดิษฐานบนแท่นฐาน มีพุ่มโลหะประดับทั้งสองข้าง ด้านหน้าแท่นฐานมีโลหะหล่อเป็นแผ่นผ้าทิพย์รูปผ้าตาด ตรงกลางเป็นอักษรพระนามาภิไธย ด้านหลังเป็นแผ่นโลหะหล่อจารึก พระราชานุสาวรีย์ตั้งอยู่บนลานรูปวงกลมลดหลั่นกันเป็นขั้นๆ ศาสตราจารย์ศิลป์พีระศรีเป็นผู้ออกแบบ และนายสนั่นศิลากรเป็นประติมากร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงวางพวงมาลา เนื่องในวันมหิดล ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง